สวัสดีครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ คุณครูหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็จะมาสร้างห้องเรียนออนไลน์ด้วย Google Classroom กันนะครับ ทีนี้นะครับในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ ว่าเราจะทำห้องเรียน Classroom ของเราเนี่ยนะครับ ให้เป็นมิตรกับนักเรียนอย่างไรนะครับ นั่นก็คือเราจะตกแต่ง Classroom ของเราอย่างไรนะครับ ให้น่าสนใจและก็น่าเรียนมากขึ้นนะครับ โดยนะครับในตัวอย่างนี้นะครับถ้าเราเห็นนะครับชื่อวิชานะครับหรือว่านะครับข้อมูลต่างๆนะครับในหน้า Classroom เนี่ยมันก็เป็นข้อความธรรมดาหรือมีรูปภาพประกอบนะครับ ทีนี้เราจะมาตกแต่งนะครับห้องเรียน Classroom ของเราให้น่ารักน่ารักนะครับ โดยการใส่ไอคอนนะครับลงไปนะครับ มีวิธีการทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันคลิปนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ไปเปิดเว็บนะครับที่ชื่อว่า get emoji นะครับ com นะครับ วิธีการก็นะครับตรงนี้เลยนะครับ พิมพ์คำว่า get นะครับ get นะครับ ตามด้วยนะครับ emo นะฮะ mo นะครับ แล้วก็ ji นะฮะ ji อย่างเงี้ยนะครับ com นะครับ com นะครับ กด enter เลยนะครับ get emoji com นะครับ จากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่เว็บนี้เลยนะครับ เขาบอกว่านะครับไม่ยากเลย copy and paste emoji นะครับ ทีนี้นะครับพอเราเลื่อนลงมานะครับ เราก็จะเห็นนะครับเขาจะแบ่งกลุ่ม emoji ออกเป็นเรื่องเรื่องเป็นกลุ่มๆนะครับ อย่างเช่นนะครับ smiley นะครับก็คือกลุ่มที่เป็นไอคอนยิ้มนะฮะสดใสรื่นเริงนะครับ ร่าเริง <laughs> แล้วก็นะครับ gesture and body part นะครับ เป็นการโชว์นะครับสัญลักษณ์มือนะครับ แกว่งไปยกนิ้วโอเคอะไรพวกนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นกลุ่มของไอคอนพวก people and fantasy นะครับ เนี่ยเราก็ดูเลยนะครับ เยอะแยะเลยนะฮะเราก็ลองดูว่าเวลาเราเอาไปนะครับใช้งานนะฮะเราจะใช้ไอคอนไหนนะครับในการตกแต่งนะครับ เห็นไหมฮะมีเยอะแยะเลยนะครับ ไม่หวัดไม่ไหวเลยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราเจอแล้วนะครับ สมมติว่านะครับเราจะนำไปใช้งานนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับมีรูป animal ด้วยนะมีรูปสัตว์ด้วยนะครับ สมมุติว่านะครับผมจะเอารูปอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนเอาดาวก็ได้ดาวนะครับ ก็วิธีการใช้ก็แค่คลุมอย่างเงี้ยนะครับ คลิกขวาคัดลอกนะครับ เหมือนเรานะครับ copy ตัวหนังสือยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ จากนั้นก็กลับมาที่นะครับ Classroom ของเรานะครับ อย่างเช่นผมต้องการให้ชื่อวิทยาการคำนวณตรงนี้นะครับ มีไอคอนด้วยนะครับ มีอีโมจิด้วยนะครับ เราก็มาที่นะครับการตั้งค่ารูปเฟืองตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้เคอร์เซอร์กระพริบตรงตำแหน่งที่เราต้องการจะวางนะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไปแค่นี้เองนะฮะ ถ้าต้องการดาวสองดวงก็ Ctrl V อย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นนะครับในส่วนอื่นๆนะครับ ตรงไหนก็ตามนะครับที่นะครับมันวางเคอร์เซอร์ได้นะครับ ตรงนั้นเราก็วางอีโมจิได้ทุกอันนะครับ เดี๋ยวลองมาวางอีกนะฮะ อย่างเช่นนะฮะรูปแตงโม Ctrl C ก็ได้นะครับ Ctrl C นะครับ ห้องม หนึ่งทับหนึ่ง Ctrl V ลงไปอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ลองกดปุ่มบันทึกดูนะครับ บันทึก อ่าเรียบร้อยเห็นไหมครับ ก็จะมีดาวสองดวงนะครับ แล้วก็มีแตงโมนะครับ มาตรงนี้เรียบร้อยนะฮะนี่คือในส่วนของรายวิชานะครับ ทีนี้นะครับไปที่งานของชั้นเรียนนะครับอ่าเข้ามาที่งานของชั้นเรียนเห็นไหมครับ เราก็มีการนะครับสร้างหน่วยการเรียนขึ้นมานะครับ แล้วก็มีใบงานใบความรู้แบบทดสอบอะไรต่างๆนะครับ ถ้าแบบนี้ก็ยังไม่เป็นมิตรหรือยังไม่น่าเรียนนะครับ เรามาตกแต่งให้น่าเรียนก็มาที่ สาม จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่คำว่าเปลี่ยนชื่ออ่าเสร็จแล้วก็มาที่ get emoji ของเรานะครับ แล้วก็มาเลือกนะครับว่าเราจะใช้รูปอะไรนะครับ ไปประกอบให้น่าสนใจนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ สมมุติว่านะครับ อืม อ่ะรูปจรวดอ่ะผมจะรูปจรวดนะครับ คลิกขวาคัดลอกอ่ามาตรงนี้เลยนะครับ หน่วยที่หนึ่งนะครับ Ctrl V ลงไปแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับคลิกไปที่เปลี่ยนชื่อ อ่ามาแล้วนะครับ หน่วยที่หนึ่งเห็นไหมก็มีรูปจรวดมาแล้วนะฮะ ในส่วนของใบงานก็เหมือนกันนะครับอ่าคลิกสามจุดนะครับ แก้ไขนะครับ มาตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็นะครับอ่ามาเอารูปน่ารักน่ารักไปใส่นะครับอ่าเพื่อให้ ห้องเรียนของเรานะครับ มีความน่าสนใจนะครับ หารูปการ์ตูนนะครับ Ctrl C นะฮะ ใบงานที่หนึ่งนะครับใส่ตรงนี้ก็ได้ Ctrl V ลงไปนะครับ ให้นักเรียนนะครับ พอพูดถึงใบงานนะครับ ก็มาเอารูปใบงานพวกนี้ก็ได้นะครับ Ctrl C นะครับหรือจะมีที่เป็นดินสอด้วยก็ได้ Ctrl C มาตรงนี้ก็นะครับ Ctrl V ลงไปเห็นไหมครับ ตรงไหนก็ตามนะครับที่เคอร์เซอร์นะครับมันกระพริบนั่นก็คือเราพิมพ์ได้แก้ไขได้นะครับ เราก็สามารถที่จะใส่นะครับ ไอคอนหรืออีโมจิพวกนี้เข้าไปนะครับ แบบทดสอบคลิกเข้าไปแก้ไขนะฮะ เสร็จแล้วก็มาที่อีโมจินะครับแล้วก็มาเลือกนะครับรูปนะฮะว่าเราจะใส่อะไรนะครับ ดินสอนะครับ Ctrl C ก็ได้นะครับ Ctrl C กลับมาตรงนี้นะครับ Control V ลงไปเห็นไหมครับก็เป็นรูปดินสอนะครับ คำแนะนำคำแนะนำนะครับเป็นรูปไขควงนะฮะ Control C นะครับแล้วก็มาใส่ตรงคำแนะนำอย่างนี้ก็เป็นรูปไขควงเห็นไหมครับกดปุ่มบันทึก อ่าเห็นไหมครับหน่วยที่หนึ่งนะครับ ในแต่ละนะครับรายการก็ใส่แบบนี้ไปได้หมดเลยนะครับหน่วยที่สองการแก้ปัญหาอ่าแล้วก็คลิกมาที่เปลี่ยนชื่อนะครับ แล้วก็มาเลือก รูปที่เราจะเอาไปใส่นะครับ รูปไหนที่นะครับใส่แล้วแต่ถ้าจะให้ดีก็ให้มันเกี่ยวข้องนะฮะมันไม่เกี่ยวข้องก็ให้มันน่ารักอ่าหลักการก็อยู่ตรงนี้เนาะอ่า การแก้ปัญหานะครับ เปลี่ยนชื่อ อ่ามาแล้วนะครับเปลี่ยนชื่อการแก้ปัญหาหน่วยที่สามนะครับ อ่า cursor กะพริบนะฮะ เราก็มาหารูปนะครับหารูปสวยๆนะครับไปใส่นะครับอ่า รูปนาฬิกาทรายก็ได้นะครับหรือนาฬิกาเฉยๆก็ได้นะครับ Control C นะครับ แล้วก็ Control V ลงไปเปลี่ยนชื่อ อ่าตรงไหนที่นะครับฟอนต์มันใหญ่นะครับตัว อีโมจิหรือตัวไอคอนก็จะใหญ่ตามนะครับเนี่ยก็จะทำให้นะฮะ ใบงานของเรานะครับหน่วยของเรานะครับห้องเรียนของเราเห็นไหมครับก็จะมีความน่าสนใจนะครับน่าเรียนขึ้นมาทันทีนะครับชื่อวิชาเห็นไหมครับใส่เป็นรูปหัวใจนะครับหรือว่าใส่เป็นรูป อีโมจิสวยๆนะครับแม้แต่เราจะ อยากแชร์ข้อมูลใหม่อย่างเงี้ยนะเราคลิกลงไปนะครับ ก่อนแชร์นะครับเราก็มา Copy พวกนี้แหละนะฮะที่เราจะทักทายกับนักเรียนนะครับ อาจจะเป็นรูปไอคอนรูปการ์ตูนนะครับที่สื่อถึงนักเรียนนะฮะ เนี่ยเอารูปไปเลยนะครับอย่างนี้ Control C นะฮะ นี่ก็ Control V ลงไปนะครับ อย่างเงี้ยนะครับแล้วค่อยพิมพ์นะครับ อ่าสวัสดี นักเรียน นะทุกคน นะในภาคเรียนนี้เราจะได้เรียนนะครับออนไลน์นะครับในห้องเรียน Classroom อะไรเงี้ยนะครับเราก็โพสต์ลงไปนะครับ อ่าเห็นไหมครับพอโพสต์ลงไปก็จะมีรูปอีโมจินะครับมีรูปกระดาษมีรูปดินสอนะครับมีรูปดาวมีรูปแตงโมนะครับก็จะทำให้นะครับ Classroom ของเราเนี้ยนะครับ เป็นมิตรกับผู้เรียนแล้วก็มีความน่าสนใจนะครับยังไงก็ไปลองใช้เทคนิคนี้นะครับในการทำ Classroom ของเราให้น่ารักน่ารักนะครับ พบกันใหม่ในเทคนิคใหม่ๆในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ